โอเคครับ คุณปับป้าเลยครับมาเรือจ่อไว้ ดันขึ้นไป เบี้ยขึ้นไป คนขึ้น เบี้ยขึ้นครับ เบี้ยขึ้นไป อ้าวว่ะ มาดิครับ อืมลีลาหนึ่งตา ลีลาหนีละหนีละ อ่ะหนึ่งตาครับ <laughs> อ่ะมา มาซ้อนมา เอาละได้เวลาเชือด ฉึกตัวที่หนึ่งนะครับ กินเข้าไป แทงเลยครับผมไม่ต้องคิดเยอะ กินเข้าไป เสะแน่มึง คนต้องยอมแลกนะครับ อืมดันลงมาตรงๆเว้ย ผมคิดไว้แล้วโดดครับ อืม มาอีกตัวเว้ย เยอะๆหน่อย กินเข้าไป แทงไปเลยเปรี้ยว นั่นแน่ กินชึบเขาน่าจะเอามากินนะ กินเลยแล้วกันท่านผู้ชม ปุ่ม เอามากิน อืม อ่ะ กินเข้าไปครับ เอ้า แล้วทำไมพี่ไปเอาตัวนั้นกินล่ะ หงายครับผม กินเลยแล้วกันนะ ขี้เกียจคิดเยอะ มาเร็ว กินมา กินเข้าไปครับ อ้อม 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 ไปครับผม มา กินครับผม ไปครับ กินเลย นี่ครับ อืม เม็ดเตรียมเสียบ อืม ทำอะไรได้ไหมยัง แทงม้าก่อนครับ หนีไปไหนจ้า หนีไปตานูน อ่าหนึ่งตาครับ ไปกินเบี้ยดีกว่าท่านผู้ชม อ่าลุกหนึ่งตาครับ <laughs> แล้วไงอ่ะ แล้วขุนจะไปไหน อืม อันหนึ่งตาครับ ไปละ มาเจ้าต้องโดดบ้างแหละ เอาละมาโดดแล้วเว้ย มาโดดละขึ้นขึ้นบนครับ ไปกินเบียร์ ไปกินเบียร์ กินครับ นี่ครับ <laughs> อ่ะ หงายเข้าไป ลุกหนึ่งที ไปครับเม็ด แล้วคุณจะหนีไปไหนครับ อืม หนีไปตอนนั้นทำไร โดดลุกกินเม็ดเหรอ อ่ะ ลุกก่อนหนึ่งที กินครับ กินมา มาต้องโดดแล้ว ไปครับ อืม กินไปเลยยังได้นะเนี่ย อ่ะหนึ่งตาครับ กินเข้าไป ลุกเข้าไปครับ ลุกเข้าไปครับ กินเบียร์ กินเบียร์ กินมา จบเลย ดาวหางฮันเล่เว้ยเฮ้ย มา มาขึ้น กาย ดันครับผม เบียร์สูง กินครับ ป้องกันครับ แทงครับ อืม เฮ้ย มาเขากระโดดลงมาได้ เอาอย่างอย่างอย่าง ทิมก่อนครับ ทิมก่อน กินครับ อ้าว ไม่ถอย เอ้ย ไม่ ไม่ยอม ไม่ขึ้นมาเลยครับ เร็วเลย เร็วเลยครับ ก่อนที่มาเขาจะตั้งตัวติด เร็วเลย เร็วเลย เฮ้ย เบี้ยเราจะแย่แล้ว เร็ว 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 เดี๋ยวเขาจะโดดมา อ่า มาทันเว้ย เรือมาทัน ทำอะไรวะ ไม่นะ เบี้ยฉันหายไปหนึ่งตัว กินแม่งเลยครับ ง้ายเข้าไป กินเข้าไป นั่นแน่ ชักชักชาทำอะไรได้บ้างเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย ชักลงมาที่เดิม เปลี่ยนตำแหน่งครับปรับเปลี่ยนตำแหน่ง อืมจะมาหม่ำสินะ ม้ามันเยอะเกินไป โดดเอ้ยเดี๋ยวผมเดินพลาดไอ้เหี้ยแม่งเดินไปให้กินฟรี เดินพลาดว่ะเดินพลาดว่ะ เดินพลาดว่ะตาลายตาลายนึกว่าเรือผูกอยู่เมื่อกี้มองไม่เห็น โดดผิดช่องโดดผิดช่อง อืม ไปครับ อ่ะแทงว่ะแทงมาแทงกลับ กินลูกเข้าไป โดดครับ อืมอ่ะโดดกินเรือก่อนครับ กินเข้าไป กินเข้าไปครับ อ่ะมาหนึ่งตาตอนนี้ ตึง อืม กินม้าหน่อยดีกว่าเฮ้ยม้าแม่งหน้าหม่ำ อ่าโอเคดันขึ้นไปครับ อ่ะมาตัวนี้ครับมีเรือต้องใช้เป็นประโยชน์เรือเรามีเยอะ คนไม่หนีตายนะเจ๊ หนีตัวนั้นก็ตายเหมือนกันนะจ๊ะกดแม่งเลยครับ <laughs> กินแล้วน้องจ๋า เหมือนได้โคนฟรี กินครับ ไปครับผม ไปครับ กินเบียร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่จะมาหม่ำโคนเหรอ ไปครับยังไม่ให้หม่ำครับ ไปครับ ตบมาตบมาอ่า นี่ครับ ลูกหนึ่งที เฮ้ยบังเว้ย แย่ครับแย่อย่างนี้ต้องแย่ แย่ครับผมแย่ครับผม โอ้ อ่ะกินไปก่อนครับเดี๋ยวอดกิน อ่ะคุกวงในครับคุกวงใน กินเบียร์ อืม ไปครับผม ต้องดูดีๆนะเดี๋ยวโดนลุกกินเรือ ช่วยเลยนะครับ ประมาณนั้น นั่นแน่อ่ะกินไปก่อนครับกินไปก่อน เจ้ากินไม่ได้หรอก คนผูกอยู่ <laughs>